ดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Mon นะครับวันนี้ก็จะมาเติมหมึกใส่เครื่องปริ้นนะฮะอันนี้เป็นสีดำนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ซึ่งถูกมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยนะฮะโอเคครับผมขั้นตอนแรกนะฮะก็เห็นน้ำยาไหมครับ อันนี้พวก วาย เอ็ม ซี นะครับ เป็นพวกสีต่างๆครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ บี เค Black นะครับ ก็ ต่ำที่สุดนะครับสำหรับเครื่องปริ้นเครื่องนี้นะครับ ก็ขั้นแรกก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น Epson นะครับ รุ่น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ จะดึงออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแท้งของ มันอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ ก็ ทำการ เปิดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ แงะออกมาเลยนะครับ พวกนี้คือถ้าหากมันไม่ตรงล็อกของมันมันก็จะไม่เข้านะครับ อันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็นล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ขีดขีดขีด อันนี้ก็ต้อง ตรงเหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นสูบใส่ลวด ใส่อย่างนี้นะครับ มันจะไม่ไหลออกมานะครับ นะไม่ต้องกลัวนะครับ พอใส่ปุ๊บอ่ามันก็จะเติมนะครับ ฟังเสียงนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าหากยังเหลืออยู่แล้วก็เอาเก็บไว้ใช้คราวหลังก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ปิดนะครับ อ่าปิด เปิดเครื่องปริ้นนะครับ จากนั้นกดตรงนี้ค้างไว้ ห้าวินาทีนะครับ ให้เครื่องทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรทำการ เออ นั่นแหละนะครับ กดค้างไว้นะครับ จนกว่าไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระพริบ โอเค จากนั้นมันก็จะเริ่มทำการนำน้ำยาหรืออะไรต่างๆ ล้างหัวหัวหัวพิมพ์อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่เข้าเข้าใจเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับการเติมนะครับ ง่ายๆนะฮะ อันนี้ส่วนเหลือที่เหลือเนี่ยเราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เติมที่หลังก็ได้นะ อันนี้มันเต็มแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ของแท้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ